สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ นานแล้วที่เราไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดู ไม่มีเวลาค่ะ ทุกอย่างในส่วนนั้นเราควบคุมเองทุกอย่างทำเองทุกอย่าง ก็เลยไม่มีเวลานะคะ อันนี้คือส่วนที่เราทำสาวนะคะ ที่สวนเราทำแบบนี้นะคะ ทำสาวฝรั่งนี่เลย ทำทำไม อันนี้คือคำถามบางคนถามว่าทำทำไม บางคนเขาจะรูดใบเอาไง ทำให้ต้นสูงแล้วก็โน้มกิ่งแล้วก็รูดใบ แต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ เนี่ย เราตัดแต่งกิ่งทำสาว ตัดออกให้ต่ำๆเลยค่ะ กิ่งก้านสาขาที่มันไม่สวยตัดทิ้งให้หมด แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลามันออกดอกขึ้นมา หรือว่าออกยอดขึ้นมา มันจะออกยอดเยอะมาก มันจะแตกแขนงเยอะมากนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยเห็นปะ จากแรกๆมี สามสี่ กิ่ง สามสี่ ยอด พอเราตัดหลายๆรอบ รอบที่สามแล้วนะคะ ที่ตัดยอด มันจะขึ้นมาแบบ จากหนึ่งยอดสองยอดกลายเป็นสองร้อยสองร้อยยอดนะคะ นี่เห็นปะ เราตัดตรงนี้ ตรงนี้ใช่ เห็นไหม แล้วมันก็แตกออกมา เห็นไหม อันนี้ยังไม่ออกดอก บางยอดก็ออกดอกแล้ว ถ้า ถ้าออกดอกแล้ว ยาวแล้ว แล้วก็ตัดได้อีก เพื่อที่จะให้มันแตกแขนงออกมา พอต้นมันแก่จัดเนี่ย มันจะออกดอกอย่างเดียวคราวนี้ตัดหลายๆรอบเข้ามันก็จะออกดอกอย่างเดียวนะคะ เคล็ดลับคือถ้าเกิดไม่ตัดยอดจะไม่ออกดอกนะคะ ฝรั่ง ต้องทำแบบนี้นะคะ นี่ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ พาดูสวนฝรั่งที่เราทำสาวไว้ประมาณสามเดือนแล้ว ก็จะได้ห่อแล้ว ลูกก็อยู่ประมาณระยะที่สามที่สี่เนี่ยเยอะนะคะ ระยะที่หนึ่งที่สองนี่ อีกสักพักหนึ่งนะคะ นี่อันนี้คือระยะที่สี่ที่ห้าแล้วนะคะ เป็นลูกเล็กแล้วนะคะ อันนี้เท่าเหรียญเหรียญบาท เล็กเกินห่อไม่ได้ มันต้องเท่าเหรียญสิบนะคะเพื่อน จะพาดูนี่เห็นปะ เห็นยอดมันปะ ถ้าเกิดมันยาวออกมาแล้วก็ต้องตัดอีกนะคะ ตัดแล้วก็จะแตกแขนงออกมา แล้วดอกมันจะออกดอกเลย ต้นมันแก่จัดแล้วไง อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ เราใช้เป็นแต่แคลเซียมกับพวก น่าจะเป็นปุ๋ยน้ำอะไรเงี้ย อืม เราจะใช้อยู่ประมาณสองยี่ห้อ คือเราทด ทดสอบทดลองมาหลายยี่ห้อ หลายแบรนด์หลายบริษัทแล้ว มาเจอตัวนี้มันอยู่ที่บริษัทบ้านเราเองนะคะ รู้สึกว่าลูกนี่มันเขียวแบบนี้เลยเห็นปะ แล้วที่ทิ้งไม่ได้ก็คือฮอร์โมนนมสด เพื่อนๆ แล้วทุกคนอย่าทิ้งนะคะ ฮอร์โมนนมสดมีประโยชน์นะคะ มีคุณภาพดี มีคุณภาพสูงมาก เพราะว่ารสชาติของมันอะจะทำให้กรอบหวาน ที่สวนเนี่ย ที่สวนของเราเนี่ย มันเป็นแบบฝรั่งอะจะออกรสชาติกรอบหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆ แล้วลูกฝรั่งอะจะอยู่ในถุงด้วยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็น ได้เป็นครึ่งเดือน ทดสอบทดลองมาแล้วนะคะ ได้ผลดีนะคะ ลูกเนี่ยกรอบหวาน กรอบหวานมาก เป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากนะคะเพื่อน ส่วนของเราเป็นส่วนที่อยู่เพชรบูรณ์นะคะ พิกัดอยู่เพชรบูรณ์ แล้วเป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากเพราะรสชาติมันได้ไง ไปขายที่ไหนเขาต้องถามว่าแม่ค้าไม่มาขายหรอ ว่าเป็นรสชาติที่ทุกคนต้องการนะคะ ที่ตลาดต้องการมากนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ่ายให้ทุกคนดูให้เพื่อนๆดูนะคะ คนที่ทำฝรั่งเหมือนกันจะได้รู้ว่าทำยังไงลูกฝรั่งออกมา มันจะได้สวยทำยังไง เวลาเราทำสาวแล้วออกยอดมาแล้วต้องทำยังไง ออกยอดมารอบแรกก็ต้องตัดเลยนะคะ รอบแรกรอบสองรอบรอบไหนๆถ้าเกิดยอดมันยาวก็ต้องตัดนะคะ ตัดทุกรอบนะคะ แล้วลูกออกมามันจะได้ผลสวยงามมากเลยค่ะ